สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับอ้วนช่างเถอะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็จะมาแชร์ถึงประสบการณ์งานช่าง ของอ้วนช่างเถอะให้กับเพื่อน FC กับผู้ที่ใฝ่รู้ เป็นแนวทางในการทำงาน ของท่านต่อไปนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็ จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่อง การ เปลี่ยนพัดลมหม้อน้ำ ของตัวนิสสันซินฟี่ ซึ่งรถนิสสันซินฟี่ตัวเนี้ยก็ของอ้วนช่างเถอะนี่แหละ ที่ ใช้อยู่เป็นประจำแต่บังเอิญวันนี้ มันเสียนะครับ ก็ยังไม่ได้รื้อยังไม่ได้ถอดเลยครับ ไม่รู้ว่ามันเสียมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันครับว่าเราจะเริ่มถอดแบบไหน นะครับ แล้วก็แก้ไขยังไง เราก็จะดูตามขั้นตอนเลยนะครับ เริ่มต้นในการถอด ของตัว พัดลมหม้อน้ำนี่นะครับ ตัวพัดลมหม้อน้ำเนี่ย ของตัวนิสสันเนี่ยตัวเนี้ย มันจำเป็นต้องถอดแผง ข้างหน้าตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องถอดพวกนี้รื้อออกไปนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะถอดลำบากนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มถอดเลยนะครับ ขั้นแรกของมันเนี่ยตัวแผงเนี่ย ก็จะมี น็อตเบอร์10อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับน็อตเบอร์10อยู่ตรงนี้นะครับ1ตัวนะครับ ฝั่งโน้นก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มถอดเลยนะครับ หลังจากที่ถอดน็อตเบอร์10ออกแล้วนะครับ มันก็จะมีกิ๊บ นะฮะเราก็ถอดกิ๊บตัวนี้ออก ก็งัดตัวกิ๊บตัวนี้ขึ้น นะครับ นี่นะครับ งัดกิ๊บนะครับ งัดกิ๊บออกมา หลังจากที่เราถอดกิ๊บออกหมดแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะยกตัวนี้ออกมาเลยนะครับ พอยกตัวนั้นออกไปแล้วเนี่ยมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ2ตัวบนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งนะครับสองฝั่ง อันนี้ใช้น็อต12 มิลนะครับ เราก็ต้องถอดตัวนี้อีกตัวด้วยนะครับ เป็น ท่อพักหม้อน้ำนะครับท่อพักหม้อน้ำใช้ เบอร์ 10ขันเก็บเอาไว้แค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็ดึงตัวนี้ออก นะครับ ยกออกมาเลยนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรายก ตัวนั้นไปแล้วทีนี้เราจะถอดตัวแผงพัดลมหม้อน้ำออกเนี่ย เราจำเป็นต้องถอด สาย หม้อน้ำตัวนี้ออกนะครับเพื่อที่การที่จะยกออกง่ายๆนะฮะ ตัวนี้ก็ใช้คีม น็อตเบอร์ 10ก่อน ถ้าของที่มาจากโรงงานส่วนมากเนี่ยมันก็จะเป็นกิ๊บล็อก หนีบเอาไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอยู่ที่บ้านเราเดี๋ยวนี้เขาก็จะใช้เป็น สายรัดด้วยการหมุนแต่นี่มันยังเป็นของโรงงานอยู่ แบบนี้ก็ง่ายดี หลังจากถอดแล้วปุ๊บเราก็จับหมุนนะฮะ ต้องระวังนะครับน้ำนี่มันยังร้อนอยู่ นะครับ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ย นะครับมัน ไม่มีน็อตขันแต่ว่ามันจะมีกิ๊บอยู่ทั้งหมดอยู่4ตัว นะฮะ เดี๋ยวเราถอดตัวนี้ออกไปก่อน ครับ เราต้องถอดตัวแผงหม้อน้ำตัวนี้พัดลมตัวนี้มันจะออกไปหมดเลยนะครับตั้งตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีกิ๊บ ล็อกก็คือตัวนี้นะครับ ทั้งหมดมันจะมีอยู่4ตัว แบบนี้ ข้างละ2ตัวล่างบนนะครับแต่เราจะต้องใช้วิธีการ นี่นะครับ เราต้องกดตัวนี้ลงไปนะฮะ เราก็ดึงแผงนี้ขึ้นมาแต่ว่า ถ้ามันหมดทั้งหมดมีอยู่4ตัวเนี่ยเราจะทำไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวช่วย นะครับตัวช่วยของเราก็จะใช้เป็นไขควง เสียบคาไว้อย่างนี้นะครับ สองฝั่ง เห็นไหมครับเราเสียบคาไว้สองฝั่งแล้วเราจะดึงมามีข้างล่างอีก2ตัวนะครับ เราต้องใช้ไขควงทำอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะดึงออก หลังจากที่เราใช้ไขควงพวกนี้เสียบไว้4มุมแล้วนะครับอย่างนี้นะครับ เสียบไว้4มุมเราก็จะดึงตัวนี้ขึ้นมาเลยนะฮะ เนี่ย ใช่ไหมครับ
ลูกมาแล้ว ลูกมา บอกว่าลูกมาแล้ว
หลังจากที่เราถอด พัดลมหม้อน้ำออกมาแล้วจะเห็นวางอยู่อย่างนี้นะครับ ดูสภาพแล้วก็ น่าจะ ใหญ่งานใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ครับ ตัวนี้ ความร้อนจนละลาย เลยนะครับ ตัวใบพัดลมเนี่ย ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ครับคือตัวพัดลม นะครับติดอยู่กับนี่เลย เห็นไหมครับติดอย่างนี้เลย ดูสภาพแล้วงานนี้ ถ้าตัวพัดลมตัวนี้ตัวเดียวเสียตัวเดียวเนี่ย นะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเราก็เปลี่ยนเฉพาะตัวพัดลมตัวนี้ แต่พอถอดออกมาแล้วปรากฏว่า ตัวโครงสร้างของมันเนี่ยเสียไปด้วยนะครับตัวโครงสร้างนี่เสียไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ย เราไปหาซื้อใหม่นะครับ ถ้ากลัวจะ ลำบาก นะฮะไอตัวเนี้ยผมมองดูแล้วว่ามีความจำเป็นที่เราต้องไปซื้อเป็นของเซียงกง ราคาน่าจะถูกกว่านะครับ ถ้าไปซื้อที่ศูนย์เบิกห้างตัวนี้ก็น่าจะหลายพันบาทนะครับตัวเนี้ย หลายพันบาทตัวโครงมันเนี่ย แล้วก็ตัวใบมันด้วย ตัวใบเนี่ยถ้าเป็นของเบิกห้างที่ศูนย์ก็น่าจะเป็นพันนะครับ รวมแล้วนะถ้าเป็นชุดนี้ ผมดูแล้วน่าจะไม่ต่ำกว่า 4-5,000 บาทนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะต้อง ไปหาของเก่าเซียงกงดูก่อนถ้าไม่มีจำเป็นจริงๆจะเบิกห้างก็ต้องเบิกนะครับ ดูความเสียหายของมันนะครับนี่ ตัวโครงสร้างละลายหมดเลยนะครับ แต่ว่า ก็ต้องดูก่อนครับ ถ้าเกิดมันหาของใหม่ไม่ได้ เดี๋ยวเราก็จะมาดัดแปลงตัวนี้ใหม่ให้มันกลับคืนมาเหมือนเดิม แต่ตอนนี้เราไปหาดูของเก่าเซียงกงก่อนนะครับ นี่ครับมันต้องอยู่อย่างนี้นะฮะ หายไปเลยนะครับ ต้องหาดูของเก่าเซียงกงก่อน ครับก็ ตอนนี้ผมก็ได้ไปซื้อเอา พัดลม ของเซียงกงนะครับซื้อมาเรียบร้อยแล้ว เหตุที่เราต้องไปซื้อของเซียงกงก็เพราะว่า ตัวใบพัดมันก็เสียนะฮะตัวโครงมันก็เสียนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่า นี่ครับตัว ใบพัด เสีย นะครับ นี่ก็คือตัวโครงสร้างของมัน นะครับเสีย นี่นะครับเสียหมดเลยก็เลยต้องไปซื้อมา นี่ครับตัวที่เราได้มาใหม่ก็ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะ นะครับทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลย เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมัน เดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไป เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยตอนใส่ ครับตอนใส่เข้าไปก็ไม่ได้ยากอะไรครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันไม่มีน็อตนะครับ เพราะว่า ตัวนี้มันจะมีบ่า นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้มีบ่า นะครับ นี่คือข้างล่างก็จะเป็นบ่า เหมือนกันนะครับ นี่ครับสองข้างจะเหมือนกัน เวลานั้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาบ่าตัวเนี้ย นะครับเนี่ย เข้าไปในบ่าแล้วก็เสียบกดลงไปเลยนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใส่เลย ตอนเราใส่เราก็ จะต้องเป่าลมหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่ตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราใส่ตัวนี้เข้าไปเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้ไปขัดไว้เหมือนเดิมนะฮะ เมื่อเราทำตรงแล้วเราก็กดลงไปเลย นะฮะกดเข้าไปก็เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากกดเข้าไป แล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปเหมือนเดิม เราก็ต้องใส่น็อตนะครับ ตัวนี้ ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ ตัวสายหม้อน้ำเราก็ควรจะใส่ตัวปลั๊กลมพัก ไฟก่อนนะครับ ปลั๊กไฟอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องตัดเอาตัวของเดิมมาใส่ นะครับ ตอนนี้เรา ต่อสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ หมุนทางเดียวกัน นะฮะสองเส้นก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรครับแล้วเราก็จะ เก็บงานแล้ว หลังจากใส่ ระบบสายไฟเสร็จเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรแล้ว เอาตัวนี้ใส่เข้าไปในเกา แล้วก็ ท่อน้ำ ใส่เข้าไปในเกา ครับ จริงๆตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆการทำงานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากขอเพียงให้เราเข้าใจ วิธีการทำงานนะครับให้รู้หลักการ รู้หน้าที่ของมันแต่ละตัวนะฮะพอเรารู้หน้าที่รู้หลักการทำงานของมันแล้วเราก็สามารถที่จะทำได้ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็ ทำเสร็จเรียบร้อยเติมน้ำ ประกอบพัดลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ใช้งานได้ปกติ นะครับ เมื่อเราทำใช้งานปกติแล้วเราก็ต้องถอดขั้วแบตออก เพื่อที่จะไปลบไฟไดกินที่อยู่ข้างหน้านะฮะ เพราะว่าถ้าเราไม่ถอดขั้วแบตออกไฟไดกินอยู่ที่ข้างหน้ามันจะโชว์อยู่นะฮะ ถ้าเราถอดออกแล้วนะไฟไดกินด้านหน้ามันก็จะดับมันจะไม่โชว์แล้ว นะแต่บางรุ่นก็จะยังโชว์อยู่ถ้าบางรุ่นที่โชว์ก็ต้องใช้ ตัวเข้าเครื่อง ลบ ตัว ไดกินที่มันโชว์อยู่นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้อ้วนช่างเถอะด้วยนะครับเดี๋ยวอ้วนก็จะมีคลิปดีๆมาลงให้เพื่อนสมาชิก ให้กับ FC ให้กับผู้สนใจในงานช่าง ได้ศึกษา ต่อยอด ไปนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ ปุ้นปุ้น